เริ่ม เราก็หัวเราะเลยบอก
<laughs>
เอ้าจะหัวเราะอย่างยาย
หัวเราะมีแต่คนมาถามว่านี่คืออะไร
เออเนี่ยเมื่อกี้หนูเห็นนะเว้ย
อันนี้ที่จะถามสิ
มันคืออะไรแม่ตอนแรกแม่รู้หนูหนูคิดว่าอะไร ไอ้ที่ใส่ไอ้เนี่ยซองไอ้โทรศัพท์มือถือ
โอ๊ยไม่
เห็นเป็นสายไง
ตอนนี้มันเป็นรองเท้าน้องหมา
โอ้
นี่ไง
อ๋อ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 
ก็จะสวมเข้าตรงนี
อ๋อเขาคว่ำเขาค้ว่ำไว้
เออ นี่ไง เวลาหมาเขาเดินขาเขาก็จะไปข้างหน้าอย่างนี้
อ๋อโอ้พอกับเคยเห็นเนาะแม่เนาะ
นี่ ขาน้องหมาเขาก็จะไปข้างหน้าอย่างนี้นี่
เขาก็ใส่เดินปกตินี่บ่
ใช่เขาก็เดินเขาจะไม่เหยียบหนามไงลูก <laughs> เวลาเขาเดินเขากลัวเท้าห้มาสกปรกเชื้อโรคเข้า
โอ โอ้
เออนี่แหละ
หมาผู้ดีบ่
ดีบ่ดีก็ใส่เกิบก็สิบ่มีขั้นบ้านเฮากับเพิ่นก็เอิ้นเกิบบูท
เออ
เกิบบูทรองเท้าบูทเนาะ มันเหมือนรองเท้าบูทบ้านเรารองเท้าโบลิ่งรองเท้าสมปูนนั่น นี่มันเหมือนกันน้องหมาเขาก็ใส่
แม่แต่ล่าสุด ตุนของ
อีแม่มึงซื้อมา
อีแม็กเอ้ยไม่ใช่อีแม็กแมนนี่โอ้โห
เออ นี่เวลาซักเขาก็คว่ำอย่างนี้มันจะได้แห้ง
อ๋อ
พวกนี้มันจะกันเชื้อราไงบางครั้งเท้าหมาเนาะก็ไปย่ำโคลนย่ำเลนอะไรเงี้ย
มันต้องไป ฝนตกครับฝนใส่
อืม นั่นไง
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะแม่
อันนี้กระถางให้อาหารดีดีกิน
ชามข้าวหมา
อาหารหมา
ชามข้าวหมา
เดี๋ยวซื้อขนมก่อนเดี๋ยวจะเพิ่ง
ซื้อขนม
ซื้อขนมไปนั่งทานก่อน เป็นไรนะ
นี่ไงแม่ที่แมนนี่ถามแม่ว่าแม่ทันไหมขนมอันเนี้ย
อันนี้ มันเป็นขนมปลาบ่
อุ้ยแม่ติดคอมากเลยอันเนี้ย
เอ้า
เนาะ
มันก็ยัดเข้าทั้งก้นที่เขาไม่อยากให้มันติดคอ
อุ้ยนั่งกินนะจ๊ะที่เราถามแต่นั่งซื้อนะจ๊ะ
ฉันมันยังไม่ได้เอาฉันหยิบไปเฉยๆบ้าหรือเปล่าพวกนี้ก้าวร้าว ไม่ได้ฉันกำลังหาขนมเคี้ยวกรุบกริบตอนเย็น
เออ
ไม่มี
ไม่มี
อ๋อนี่ไง
ขนมกรุบกรอบนะแม่ที่ชอบแม่ชอบกินน่ะ
เออ
ปาปิก้งปาปิก้าเลอะไรของแม่น่ะ
ใช่ ไม่มีไม่มีพ่อมาม่าแม่ก็เยอะ
แม่ขนมผิง มันจะแข็งในแม่มันจะละลายในปาก
พิงพิงว่ะ น้องพิงพิงว่ะ
ขนมผิง
น้องพิงพิง
ดีที่เธอจะมาตามฉันทำไม
แล้วคือบ่ออก เอ้าก็ตามตัว
มาแม่ก็จะซื้อขนมนางเล็ดนี่แหละ
แม่มันเป็นขนมผู้เฒ่า
กำลังสิว่าวเลย
<laughs>
มันเป็นขนมผู้เฒ่านะแม่แต่เราก็ต้องกินแหละเพราะมันอร่อย
ไม่เอาไม่เอาเนี่ยอยากให้เอาไปให้ยายแกจะเคยกินไหมนี่ยาย
น่ะ แกกินแม่เชื่อหนูอันเนี้ย
เพราะยายเป็นรุ่นเก่าเนาะ
ใช่แกต้องชินกับขนมอันนี้
เนาะ เอาให้ยายนี่ยายน่าจะเคยกิน
เขาเรียกว่าขนมอะไรคะนี่แม่
ขนมขนมปลา แม่นบอกคะ
มีปลาอยู่ป่ะ
ขนมปลา
ขนมปลาแล้วก็อันนั้นแม่
เออ
ข้าวนั่นข้าวทอดนั่น
โอ้ก็
ก็เอิ้นว่าขนมอิหยังวะ
นี่อันนี้จะดีนี่ อันนี้ชิ้นละเท่าไหร่คะ
อ๋อถั่วตัด ถั่วตัดห้าบาทเองแม่
ถั่วตัดอืม ถั่วตัดเนี้ยก็จะดี
ยำได้อยู่บ่
เออยายจะชอบถั่วตัด
คุณยายเคี้ยวได้เหรอแม่
ได้
อู้เลิศเนาะ
ไม่รู้สิ
เออ
ถั่วตัดแล้วก็
นี่ได้แล้ว ขนมปลาถั่วตัด
เออแล้วก็อะไรไปเคี้ยว
นี่
ไม่ไม่พอแล้วเดี๋ยวมึงว่ากูเชยเนาะ นี่แหละเอาอย่างนี้แหละไปให้น้องบิวเคี้ยวด้วย
เออนั่นเห็นบ่ล่ะ
เออ ก็อยากจะให้แม่แก่เนี่ย มีเงินหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย
นั่นเงินเฮียละนั่น
หกสิบบาทครับ
หกสิบบาทค่ะคุณแม่
ร้านก็จะปิดพอดีรีบๆ ครับผม ไปลูกไป
โอเคค่ะ
แล้วอย่าไปขโมยรองเท้าหมาเขาละ